งวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าเลขเข้าแม่นบ่คะพ่อ
ขอให้โชคมันมาสวัสดีครับ
ครับครับครับเขา
เข้าตัวใดพ่อ
221
เข้าตัวใดพ่อ
221
ป้าดแตกสามตัวพุ่นติ
ห้วยก็สามตัวเลยนะ
ป้าดงวดนี้มีตัวเด่นบ่พ่อ
ว่าได้ไป มีเด่นกับเด่น85 87 82นี่ล่ะ
85 87 82 ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
อันตัวมักก็คือ82กับ85 87
อันว่าจะได้กับพ่อ งวดนี้
82 85 87
จังได้ก็มา
มา
บ่
เอองั้นหลุดสองไปก็สิไปหาหาคันหลุดหาไปก็ไปหาเจ็ดเลขนะ
งวดนี้พ่อบอกว่าจังได้ก็มาพี่น้องนะคะ
งวดนี้ ขันมันบ่มาว่า885นี่หรือ588นี่
8กับ5นี่กอดข้อกันมา
กอดข้อคือ1กับ2นั่นล่ะ
ค่ะ จังได้ก็มานะคะพ่อว่า
ไผว่ามันสิมาเผาจังซั่นเนาะ
ฮะ
เผาหน้าเผาหลังอยู่จังซั่นเนาะ
ค่ะ
เป็นกะค่าเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงควายเป็นฝูงนะครับ
สวัสดีพ่อโหนะคะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นยากเนาะมาเท่าใดก็บ่เจอได้ยินแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วว่าซั่น
พ่อแตกสามตัวจังหวัดกว่าครับ นับทวนอยู่บ่ที่ผมเอามานะ
เฮ้ยมันเข้าคุงวดนี่มันหัง
หืมเข้าสู่งวดบ่พ่อ
มันเข้าอยู่
ครับ
แต่0644
ครับ
มา21นี่21นี่มันเข้าเต็มๆเลย
ป๊
ครับ
221
าด
งวดที่ผ่านมา221เลย เขาสามตัวเป๊ะเลยบ่ครับ
อืม
มันยิ่งต้องพอใช่เปล่าหรือเปล่า
มันหังว่าพ่อใหญ่บ่มีดวงก็ซื้อ
ครับ พ่อบ่ได้เอาบ่ครับ
ค่ะ
บ่ผัดบ่ได้เอา
อืม
พ่อบ่ได้เอา
แต่ว่าอยู่ในสูตรจะมีเลย
นี่
ครับ
หนูมาอยู่แต่บ่เห็นพ่อเพราะว่าเห็นแต่ไอ้ช่วงไอ้เฮ็ดนาเนาะพ่อเนาะ
อืม
ก็เลยบ่อยู่นะคะท่านผู้ชม
คุณพ่อก็จะคำนวณให้สดๆนะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับ จะแตกสามตัวเหมือนที่ผ่านมาไหมนะครับ รอติดตามด้วยครับได้รอติดตามแป๊บหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ก็จะสั่นจักหน่อยพี่น้องตั้งขากล้องนะคะ
งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวนะครับ 221นะครับพอหูบนว่าเข้าสามตัวเลยเสียดายเสียดายนะครับบ่ถือใจบ่พอซะบ่เอา221
บ่ถูกใจ
<laughs> มันขัดใจบ่ครับแต่มีในสูตรเยอะ
เพราะว่ามัน แต่สามตัวมันมีจังซี่
ครับ ครับ
8นี่มันจะมี81 82 83 87
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมอยู่กับคุณพ่อโหนะคะบ่ได้มาหาพ่อจากงวดว่ามันสองหรือสามฮะ
หลายงวดอยู่
สามงวด
หลายหลายเติมแล้ว
เป็น2 เดือนหมดแล้วครับ
สาม สามงวดล่ะประมาณสามงวดหรือสี่งวดนี่ล่ะ
เพราะว่าผมผ่านมาอยู่พ่อบ่อยู่บ่เห็นพ่อช่วงหน้าพอดีนะพ่อ
มัน
ว่าพ่อไปเลี้ยงสัตว์
จับคู่มันหลายตัว
ครับ
มันก็เลยบ่จักคนสิเอานะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้
เป็นสูตรใหม่บ่พ่อได้ยินว่า
สูตรใหม่นั่น
นั่น เป็นสูตรใหม่ของพ่อนะครับ
สูตรใหม่นี่
สูตรใหม่มันเป็นจังไดพ่อ
มันบาดนี่นั่นตัววิ่งของมัน8กับ5บาด
ครับ
วิ่งได้เลย
อ๋อวิ่ง8กับ5
บนอย่างเดียวบ่พ่อ
บน
วิ่งบนอย่างเดียว8กับ5นะครับ
เลยว่ามันสิมาน้ำกันก็เลยจับ
ครับ
งวดก่อนนั่นก็2กับ
ครับ
ค่ะ
1มันก็มาน้ำกันคือเก่า
ครับ
บาดนี้ก็8กับ5มันก็สิมาน้ำกันคือเก่า
กอดข้อกันมาบ่พ่อ
กอดข้อกันมาคือเก่าน่ะ
กอดข้อกันมาเด้อพี่น้องงวดนี้งวดที่แล้วก็มา
สามตัวพ่อหายจักชุด
ให้สองสุด
มีตัวยัง
885กับ5588
กลับให้พร้อมตัวนี้885
885เขียนไป
ครับ885กับ588โอ้คุณพ่อกลับให้พร้อมนะครับ
588
588อันนี้จะเป็นแนวทางบนบ่พ่อล่างนี่บ่พ่อ
บ่มี
บ่ครับให้บนอย่างเดียว
มันอย่างเดียวเอา เลขสองตัวกับ
สองตัวครับ
81จับว่าสิบ่ให้หลุดมันสิหลุดบ่
ครับ
82
เอาแบบมาให้รวดเลยบ่พ่อ
ว่าสิบ่ให้หลุดแล้วมันหลายตัวกะ
ครับ
83
83
เลขทะเบียนรถเขาเลยเด้นี่85เนาะ
85
85
87 88
87 88
นั่นล่ะมันหลายตัว
ครับ
ก็พิจารณาเอา
ให้เลือกก็แล้วพ่อเนาะมักตัวใด
เลือกเอา
ถ้าเบิ้ลจะมา88ได้บ่พ่อ
เอ้ยกระเบิ้ลกระเบิ้ล88ล้นน่ะ
โอ้โห
ค่ะ
หาบ่เป็น
ครับ
ถ้าเบิ้ลเบิ้ล88พ่อว่า หาหานี่บ่เป็นบ่พ่อ บ่คือแล้ว
ก็คือ
แต่ว่าคันมามัน
ขันมากก็มาติด8
ถ้ามามันต้องกอดกันแม่นบ่สองตัวนี้
สองตัวนี้ต้องกอดกัน
อืม
สำหรับตัวเด่นพ่อโหนะครับ เด่น8กับ5นะครับเป็นว่ามันจะกอดข้อกันมานะครับ แนวทาง3ตัวเคยแตกมาแล้วหลายงวดนะครับได้ยินข่าว งวดนี้พ่อโหให้885กับ588ตัวเดียวกันเลยนะครับ พ่อ2ตัวพ่อมักตัวใดที่สุด2ตัวนี่มักตัวใดแนวทาง2ตัว
85 82 8
85 82 สองชุดพอ
ก็87ตัวนึง
87นะครับ
มีเท่านั้น
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ คนทุนน้อยพ่อเขาวงกลมให้นะครับ82 85 87นะครับตัวกันยะตัดทีมเลือกครับเดือ81 83 88นะครับ ตัวกันนะครับ
ตัวมันอันนั้นคักก็คือ 85
ครับ สำหรับแนวทาง3ตัวเหมือนเลขตัวเดียวกันนะครับพ่อโหมันกลับไปพร้อมนะครับสาธุเด้อพ่อมันแตก3ตัวคือเก่านะครับ งวดที่ผ่านมาคุณพ่อโหแตก3ตัว221นะครับ
เขียนไว้อย่างดีมันของบ่มักไปนี่กับหมู่กับว่า
อ๋อครับ
ตัวนั้นมาตัวนี้มา
ก็ได้ยินข่าวว่าเลขเจ้าของเขาแต่ว่าบ่ได้เอาซ้ำบ่ค่ะพ่อ
<laughs> อ๋อครับ
บ่ได้เอา
คัดใจบ่พอมันคัดใจ
อ๋อ มันเป็นจั่งใดล่ะคือบ่เอามันบ่มักบ่ฮึจั่งใด
มันบ่มักในอันนั้นมันหั่น
บ่ชอบบ่มักเลย
แต่ว่าเขียนไว้ในสูตรเลย
เขียนไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มา เลยมาพิจารณาเบิ่งแล้วเขาว่ามันบ่มาดอกว่าซั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
มันสิมาจั่งใดอัน2112กับ22ว่าซั่น
ครับ
อืม
มันผันมาสาทั้งสามตัว
<laughs> มันมาจ้ะ
เข้าสามตัวกอดกันลองสองเลยติ
มา อันนั้นนะ
ค่ะ
งว
งวดสิมานี่
ดอันฝากอันนี้ไป มันออก อิหยังล่ะ ออก00ล่างนั่นกะ
044บอกครับ
44นั่นกะ
เข้าบ่
44ก็เข้า
เข้าจักตัว
ครับ
44เนี่ยบ่ได้เข้ามันหักบ่เข้าทั้งสามมันแล้ว
โอ้
อ๋อครับ
อ๋อ ได้
00ก็
เข้าบ่
มาเข้าแต่มันไปอยู่หลัง
ครับ
ค่ะให้บนออกล่างติ
ตัวนั้น
ครับ แสดงว่าเขาติดต่อมาหลายงวด
เสียดายอยู่พี่น้องเราบ่ได้มาตามนะคะแต่ว่ามันก็มาเข้าเนาะพ่อเนาะ
ขันมาจังซี่มันก็ได้ให้ไปอันแบบว่าตัวเจ้าของเก่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
แม่นบ่แม่นก็สร้างบ่ได้ฟังผู้ใดเว้านะ
ครับ
แม่นบ่แม่นก็คือเอาเลขตัวเองแม่นบ่พ่อ
แต่ว่าเบิ่งเจ้าของดักเอาเจ้าของตัวเดียวเจ้าของนี่มันสิเป็นจังได
ครับ
บ่ได้ว่าเฮ็ดให้ไผเนาะเลขนี่เฮ็ดเอาเจ้าของเนาะพ่อเนาะแต่ว่าคันมาเจอก็คือให้ FC เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ
เออก็จังสั่นแหละเว้ย
เทื่อเพิ่นหมานเนาะ อ่ะผู้ใด
เบิ่งเอา
เทื่อมีโชคเทื่อได้เฮ็ดบุญนำพ่อเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะเบิ่ง
นะคะ
ถูกต้องแล้วบ่พ่อนี่พ่อ
ถูกต้องแล้วมั้ง
แม่นบ่สำรวจงานพ่อถูกบ่
ขอสำรวจเบิ่งก่อนนะคะ เบิ่งตัวเลข
ถูกบ่พ่อ
ถูกต้องถูก
กัน
ถูกต้องนะครับ
ต้อง
ถูกต้อง
สำหรับแนวทาง3ตัวมีอยู่7ชุด โอ้ย6ชุดนะครับเนาะ
หกสุด
6ชุดนะครับ
สองตัว
2ตัว6ชุด3ตัว2ชุดนะครับอ่ะ
สามตัวสองสุด
เป็นแนวทางของพ่อโหนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ
นี่เอา
โอเคพอชัดแล้วโอเคนะคะย้ำนะคะ
สายวิ่งสายลูดนะครับ8กับ5นะครับพอจับให้นะครับเพราะว่ามันน่าจะกอดข้อกันมาจาก3ตัวเลข8 8 5กับ5 8 8นะครับ คือจัง2 2 1นะพอเนาะ
เดี๋ยวขยายให้ FC เบิ่งกันเด้อ
สำหรับแนวทาง 2 ตัวที่วงกลมสีแดงสำหรับคนทุนน้อยนะครับโอ้โหให้เน้น8
เบิ่งชัดๆสุกคนค่ะ
2 8ครับตัวกันห้ามตัดทิ้ง8 1 8 3และ88นะครับ
บ่ให้ตัดถิ่มเด้อ
ห้ามตัดทิ้งเพราะว่า ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยด้วยครับเดือน1ธันวาคม2567นะครับ
โอ้ยอย่างนอกบ้าน ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะย้ำเป็นเพียงแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ล่ะมัน
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะสวัสดีค่ะ พอโ
เพราะว่า5กับ8นี่มันมานำกัน
ซ่ให้ FC เบิ่งแน่พอชุดร่วมค่ะมีตัวใดแน่นะคะ
นั่นเบิ่งเอา
เป็นชุดนี้ประจ้าพ่อ
ก็สุดนี่ละ
โอ้งวดที่แล้วนี่แตก3ตัวนะคะท่านผู้ชม221นะคะ อันนี้จะเป็นชุดรวมนะคะที่คุณพ่อให้มานะคะก็เป็นแนวทางมาฝาก FC นะคะย้ำเป็นแนวทางนะคะงวดนี้8กับ5มันจะกอดคอกันมานะคะท่านผู้ชม
กอด
แม่นบ่พ่อ
กอดข้อกันมา
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ